สบายดีพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่พี่น้องไปกินหมักหมูนะพี่น้องเนาะไปกินหมักหมูหมักหมูหน่วยแดงๆใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะไปกินข้าวสวนนะพี่น้องเนาะจะไปได้นั่นไปติดตามได้เนาะตามมาเลยเที่ยงเลยพี่น้องหอดเที่ยงกันแล้วตามมาตามมา มาหาเด็กเข้าพี่น้องเอ้ย นี่แต่มาหาเด็กไปกินหมักหมูพี่น้องเด้ หอดเที่ยงกันแล้วฝนไอคิวน้ำหนาพี่น้อง โอ้ my god เต็มเลย หน่อยหน่วยใหญ่กับพี่พี่น้องเอ้ย
แดงนี่ไปเป็นตาข่อยข่อยอยากปลูกไปเนาะ
พุ่นหน่วยใหญ่กับมี ไปเฮาไปเบิ่งข้าสวนกันเด้
บางทีเห็นบอกกูปลูกอันหนึ่ง
จากปลูกวะเด้ จากปลูกพักกันปลูก ของสวนกับใจดีนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เจเลี้ยงบ่อั้นบ่สั้นกินอิ่มเด้อจังมาซื้อเพิ่นว่าเบิ่งในสมหนาแม่ค้าอันเนี้ยเจ้าของสวนใจดีบ่พี่น้องน้องนี่ได้ชิมก่อนเบิ่งไอคิวแล้วชิมก่อน
หัวเดี๋ยวว่าตัวนี้
ชิมบังลูกแซ่บบ่
แม่ค้าก็ใจดีได้พี่น้องเอ้ยวะ
ชิมบังบ่หวานบ่
ชิมก่อนได้เด้อพี่น้องเด้อ พูดสุขูสุคน อืม
หวานบ่
หวานหวานพี่น้องหวาน
ยกโป้ทั้งก้อยบ้าง
ข้างควายเด้อ
ทางคอยรอนมักย่อติ
ไอคิวชิมไปชิมมาสิเบิดเลยเนี่ย บาดนี้ที่ข่อยซิมได้พี่น้องมึงแน่อุ้ยจะเป็นแหลงจึงคืงอุ้ยเป็นตะแซ่บให้เอาซิมก่อนคำนึงเนี่ย อืม หวานพี่น้องกินข้าวสวนพี่น้องหมูลูกค้าหลายๆเบิ่งในสมหนาลูกค้าพุ่น หวานเท่าเองเนาะ
ไปได้ย่างไปได้
หวานเท่าเองสนับสนับสนุน หวานเท่าเองหมูอยู่ดีๆมีคนมาเจ้าขายงัวพี่น้อง
สามล้านห้าสองล้านอย่างนี้ แรงที่ละ
มื้อนี้ที่ว่ามาคุมพี่น้องหมอมานำกันกินจนอิ่มพี่น้องเอ้ยซ้ำสิซื้อพอดีอิ่มก่อนว่าซ่าน <laughs> ข้าวเดียวเบิดพี่น้อง มาตอนหน่วยที่สองพี่น้องมาพี่น้องเพิ่นใจดีได้พี่น้องเจ้าของสวนเพิ่นเพิ่นให้กินฟรีพี่น้องสองหน่วยเพิ่นมาชิมกันนะแซ่บบ่แซ่บเนาะ หวานหวานพี่น้องหวาน แปลกมากมาเลยพี่น้องเด้อผู้ว้าพี่น้องผู้ว้าหวานนุ่นหาดนะพี่น้องเนาะ ไปหันจนใจมาเลยพี่น้องเนาะบ่แพงเลยพี่น้องหาพันสิบสิบพันก็มีพี่น้อง มาเลยพี่น้องมาเลยหลังจากซิมแล้วว่าสิไปเก็บเอาหันมาเด็ดไอคิวกินยังบ่แล้วแซ่บบ่คิว หลังจากซิมแล้วก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยก็ไปหาซื้อได้บัดนี้สิเอาเมื่อได้บัดขอก็ก็ก็ก่อนอะไรมันสุกอะไรบ่สุกเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ขอเบิ่งก่อนทำไอคิวก็อยากขอพี่น้องเอ้ยก็ก็ก็จักขอเป็นได้บ่ขอไปเลย <laughs> เจ้าของสวนเราสิหายแล้วบัดนี้ท่าทางการขอแบบใหม่ของนายไอคิวพี่น้องเพิ่นดีดเอาบัดที่นี่ดีดจ้อยบัดนี้บ่แม่นขอไปไปลูกเจ้าของเพิ่นสิให้ว่าซั่นมีการอยากเก็บเองเนาะพี่น้องเนาะแม่ค้าขอขอเก็บเองได้บ่ว่าซั่นแล้วก็ให้เก็บ
เบิ่ง กระช่าง
เออเออ
พี่น้องหาพันพี่น้องหาใส่บ่ไรเบอร์สิบเอ็ดให้บ่พี่น้องอืมป้าดพี่น้องหาพันไปไปกินกันเลยไปโอ้ก่อนจะปิดคอก่อน
ของมันสุกมาแต่เด็ก
ป้าดพี่น้องหน่วยหาพันพี่น้องหน่วยหาพันพี่น้องบ้านเฮาขายซำนี่ล่ะเพิ่นบอกว่ากินหน่อยๆกินนานๆเพิ่นว่าพี่น้องปิดไม้ละเพิ่นเพิ่นป้าดไปซื้อในเมืองบ่ได้เด้อพี่น้องในเมืองนี่สิบห้าพันเพิ่นในเมืองนี่โพนโพนพี่น้องสิบหมากเออของข่อยสี่เป็นสิบสี่
มาเลือกไว้หาพันนะ
ตัวนี้ก็ประมาณสิบพันตัวนี้เด็กๆเพิ่นมาเพิ่นว่าเอาหน่วยหาพันเพิ่นว่าหลายคนไปคอยเด้อเด้อคอยเหยียบอันนั้นเพิ่นเด้อเหยียบเครือเพิ่นเด้อ
ลูกบ่เป็นหยังดอกเหยียบตอนนี้
เหยียบเลยมั่ว อาจารย์มีหน่วยนะเอาแต่หันได้
เอา
เอาแต่ที่หน่วยนี้ คือเอ็มใครมา
สิบ
หลังจากกินอิ่มแล้วก็สิเมื่อพี่น้องผู้เบิ่งแหน่ผู้ละสี่หาหน่วยอู้คักคักใครสนใจมาเด้อผู้บ้าพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อไปก่อนบ๊ายบาย